สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ในคาบที่แล้วนักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่านักเรียนได้เรียนเรื่องอะไรกันไป เรามาทบทวนเนื้อหากันก่อนดีกว่าค่ะ
ทบทวนความรู้ก่อนเรียน การกรองเป็นวิธีการแยกสารเนื้อผสมที่มีลักษณะเป็นของแข็งที่ไม่ละลายในของเหลวค่ะ โดยใช้วัสดุกรองสารที่มีรูขนาดเล็กมาใช้ในการแยกสาร ตัวอย่างในการแยกสารเนื้อผสมโดยวิธีการกรอง เช่น ใช้ผ้าขาวบางกรองน้ำกะทิออกจากกากมะพร้าวเป็นต้นค่ะ
ในคาบเรียนนี้นะคะ เราจะมาทำการทดลองเรื่อง การแยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมออกจากกันค่ะ ว่าแต่เด็กๆลองช่วยคุณครูเปิ้ลคิดสิคะ ว่าเราจะใช้วิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่ายเนี่ย วิธีใดในการแยกสารดีล่ะคะเด็กๆ ลองช่วยคุณครูเปิ้ลค้นหาคำตอบหน่อยค่ะ
บทเรียนออนไลน์ เรื่อง แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมออกจากกัน โดยวิธีการตกตะกอนค่ะ
ในวันนี้นะคะเราจะมาทำการทดลองการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย โดยวิธีการตกตะกอนค่ะ เอ๊ะเด็กๆสงสัยกันไหมคะ ว่าการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย ด้วยวิธีการตกตะกอนเนี่ยมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้าง ถ้านักเรียนอยากรู้ตามครูเปิ้ลมาดูเลยค่ะ ก่อนที่นักเรียนจะไปเข้าสู่กิจกรรมการทดลองนะคะ นักเรียนลองมาช่วยคุณครูเปิ้ลเลือกสารเนื้อผสมที่เอาไว้ใช้ในการทดลองด้วยวิธีการตกตะกอนหน่อยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
สำรวจความรู้ก่อนเรียน นักเรียนคะ นักเรียนมาช่วยคุณครูเลือกสารผสมที่เป็นของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมออกจากกัน โดยวิธีการตกตะกอนให้คุณครูหน่อยค่ะ ว่าแต่เราจะใช้สารประเภทไหนดีล่ะคะ มาทำการทดลอง เด็กๆลองช่วยคุณครูเลือกดูสิคะ สารเนื้อผสมที่เราต้องใช้ในการทดลอง โดยวิธีการตกตะกอนนะคะ นั่นก็คือน้ำโคลนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ การตกตะกอนคือการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่ผสมกับของเหลว โดยมีหลักการที่สำคัญคือ การนำสารผสมตั้งทิ้งไว้ เนื่องจากอนุภาคของแข็งที่แฝงอยู่นั้นมีน้ำหนัก ดังนั้นจึงตกตะกอนอยู่ที่ก้นภาชนะค่ะ ตัวอย่างเช่นน้ำปูนใส เมื่อตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที จะมีการเปลี่ยนแปลงดังภาพค่ะ จุดประสงค์ของกิจกรรม หนึ่ง เพื่อสังเกตและอธิบายการแยกสารของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมโดยวิธีการตกตะกอนค่ะ สอง เพื่อรวบรวมและลงข้อสรุปจากการทดลองการแยกสารผสมที่มีลักษณะเป็นของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมโดยใช้วิธีการตกตะกอนค่ะ
เมื่อนักเรียนเลือกสารที่เราต้องใช้ในการทดลอง โดยวิธีการตกตะกอนแล้ว นักเรียนไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ว่าเราต้องใช้อะไรบ้าง
วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรม หนึ่ง น้ำโคลน สอง แก้วพลาสติกใสค่ะ
เมื่อนักเรียนทราบเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการทดลองแล้ว โดยวิธีการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย ด้วยวิธีการตกตะกอน เด็กๆสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะ ว่ามีขั้นตอนการทดลองอย่างไร เราไปลงมือทำการทดลองพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการแยกสารเนื้อผสม โดยวิธีการตกตะกอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำการทดลองง่ายๆ ได้ด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะคะ
วิธีการทดลองการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง สังเกตลักษณะของน้ำโคลนและระบุสถานะของสารในน้ำโคลน บันทึกผลค่ะ ขั้นตอนที่สอง ตั้งน้ำโคลนทิ้งไว้นิ่งๆค่ะ สังเกตและบันทึกผลทุกๆห้านาทีนะคะ จนครบสามสิบนาทีค่ะ นักเรียนไปลงมือทำการทดลองกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับคลิปวิดีโอการทดลองเมื่อสักครู่นี้ คุณครูเปิ้ลก็มีตัวอย่างวิธีการทดลองการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนมาฝากนักเรียนค่ะ เพื่อให้นักเรียนสังเกตได้อย่างชัดเจน นักเรียนอย่าลืมบันทึกผลการทดลองด้วยนะคะ นักเรียนมาสังเกตน้ำโคลนเมื่อเราตั้งทิ้งไว้ในนาทีที่แตกต่างกันค่ะ นักเรียนลองไปสังเกตได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถกดหยุดพักวิดีโอได้นะคะ นักเรียนลองมาทายกันดูสิคะว่า เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า นาที น้ำโคลนนาทีที่ สิบห้า จะมีลักษณะเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร เด็กๆลองทายกันดูสิคะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนทายถูกกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปดูนาทีต่อไปกันเลยนะคะ นาทีที่ สามสิบ ค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน ทายถูกกันไหมคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อเราตั้งน้ำโคลนทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ นาที น้ำโคลนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ เราลองมาบันทึกผลการทดลองกันเลยค่ะ บันทึกผลการทดลอง จากการทดลอง นักเรียนได้สังเกตเห็นอะไรบ้างเอ่ย ก่อนที่เราจะตั้งน้ำโคลนทิ้งไว้ และหลังการตกตะกอนของสารเนื้อผสม นักเรียนเห็นความแตกต่างอย่างไรบ้างนะ บันทึกผลการทำกิจกรรม ผลการสังเกต นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า ลักษณะของน้ำโคลนและสถานะสารในน้ำโคลน น้ำโคลนเป็นของเหลวขุ่นสีดำ สารที่เป็นส่วนประกอบของน้ำโคลน มีสถานะของแข็งสีดำค่ะ และสีเทาขนาดเล็กๆ กระจายปนอยู่ในน้ำ หรือมีสถานะของแข็งที่แขวนลอยในสารที่มีสถานะของเหลวนั่นเองค่ะ นักเรียนเรามาดูตัวอย่างตารางลักษณะของน้ำโคลนเมื่อตั้งทิ้งไว้ที่เวลาต่างๆกันค่ะ ผลจากการสังเกต นาทีที่ศูนย์ลักษณะของน้ำโคลนจะมีของเหลวสีดำขุ่นค่ะ นาทีที่ห้าของเหลวสีดำขุ่นส่วนล่างลงมายังขุ่นอยู่ นาทีที่สิบของเหลวส่วนบนเริ่มใสขึ้น ส่วนล่างลงมายังขุ่นอยู่ค่ะ นาทีที่สิบห้าของเหลวส่วนบนเริ่มใสมากขึ้น ส่วนล่างขุ่นมากขึ้น ของแข็งสีดำที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวค่อยๆจมลง นาทีที่ยี่สิบของเหลวส่วนบนเริ่มใสมากขึ้น มีตะกอนที่ก้นภาชนะมากขึ้นค่ะ นาทีที่ยี่สิบห้าของเหลวส่วนบนเริ่มใสเพิ่มขึ้น มีตะกอนที่ก้นภาชนะมากขึ้นค่ะ นาทีที่สามสิบของเหลวส่วนบนใสเพิ่มขึ้น และมีตะกอนที่ก้นภาชนะมากเพิ่มขึ้นกว่าเดิมค่ะ คุณครูก็มีคำถามจะมาถามนักเรียนค่ะ เมื่อนักเรียนทำการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนเรียบร้อยแล้ว นักเรียนสามารถแยกของเหลวออกจากของแข็งที่อยู่ก้นแก้วได้อย่างไรกันคะ เด็กๆลองช่วยคุณครูคิดสิคะ คำตอบก็คือ เราสามารถแยกของเหลวออกจากของแข็งที่อยู่ก้นแก้วได้ค่ะ ได้ด้วยวิธีการรินออกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆตอบถูกกันไหมคะ สรุปผลการทดลอง จากการทดลองนักเรียนจะพบว่าเมื่อตั้งน้ำโคลนทิ้งไว้ที่เวลาต่างๆ จะสังเกตเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของน้ำโคลน โดยเมื่อตั้งทิ้งไว้ สามสิบ นาที เราจะพบว่าของเหลวส่วนบนใสมากขึ้น มีของแข็งแขวนลอยอยู่เล็กน้อย และมีตะกอนที่ก้นภาชนะมากขึ้นค่ะ น้ำโคลนประกอบด้วยส่วนของดินที่แขวนลอยในน้ำ เมื่อตั้งทิ้งไว้นานๆ อนุภาคของดินจะตกตะกอนอยู่ที่ก้นภาชนะค่ะ ส่วนน้ำจะใสขึ้น สามารถรินแยกออกจากกันได้นั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับการแยกสารเนื้อผสมโดยวิธีการตกตะกอนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถทำการทดลองง่ายๆได้ด้วยตนเองที่บ้านได้เลยนะคะ ในการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวค่ะ โดยจะใช้วิธีในการแยกสารเนื้อผสมโดยวิธีการตกตะกอนนั่นเองค่ะ
นักเรียนรู้ไหมคะว่าการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนต้องใช้เวลานานในการแยกสารค่ะ นักเรียนลองคิดสิคะว่ามีวิธีใดที่ช่วยทำให้ของแข็งที่แขวนลอยตกตะกอนได้เร็วขึ้นไหมคะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ คุณครูเปิ้ลก็มีอะไรมาให้นักเรียนได้ลองดูค่ะ นักเรียนลองดูสิคะ คืออะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าก้อนวิเศษนี้คืออะไร มีลักษณะเป็นผลึกสีใสค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ คุณครูก็มีวิธีการทดลองเกี่ยวกับก้อนวิเศษที่คุณครูเปิ้ลนำมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ แต่คุณครูจะยังไม่เฉลยนะคะ นักเรียนลองจับตาดูให้ดีๆนะคะ ครูมีน้ำโคลนที่อยู่ในแก้วทั้งสองใบค่ะ แต่คุณครูจะใส่ดินโคลนในปริมาณที่เท่ากันนะคะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงต้องใส่ในปริมาณที่เท่ากัน เพราะมันคือตัวแปรควบคุมนั่นเองค่ะ ทำให้สารทั้งสองอย่างมีความเท่ากัน นั่นก็คือความขุ่นนั่นเองค่ะ เราจะมาเปรียบเทียบทั้งสองแก้วให้เห็นความแตกต่างกันนะคะ ภายในเวลา สามสิบ นาที ว่าแก้วไหนจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เด็กๆลองจับตาดูให้ดีๆนะคะ เด็กๆลองจับตาดูให้ดีๆนะคะ คุณครูจะนำน้ำโคลนทั้งสองแก้วตั้งวางทิ้งไว้ค่ะ ให้ครบ สามสิบ นาที แต่คุณครูจะนำก้อนวิเศษที่คุณครูเตรียมมาใส่ลงไปในแก้วใบที่สองค่ะ เด็กๆลองจับตาดูให้ดีๆนะคะ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ภายในเวลา สามสิบ นาทีค่ะ โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนเห็นไหมคะว่าคุณครูเปิ้ลใส่ก้อนวิเศษลงไปในแก้วใบที่สอง ถ้านักเรียนสังเกตนักเรียนจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นาทีที่สิบห้าเลยใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างคะ และนักเรียนสงสัยไหมคะว่าไอ้เจ้าผลึกสีขาวใสเนี่ยมันคืออะไร ทำไมทำให้น้ำโคลนเปลี่ยนแปลงไปได้ขนาดนี้คะ อยากรู้แล้วไปดูคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะคืออะไร คือสารส้มค่ะ เป็นสารที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น และเป็นสารที่สามารถทำให้ของแข็งที่แขวนลอยในน้ำตกตะกอนได้ค่ะ เราจึงนิยมนำมาแกว่งในน้ำที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่เพื่อเร่งการตกตะกอนค่ะ เนื่องจากในน้ำขุ่นอาจมีสารที่ไม่ละลายน้ำทำให้เกิดการตกตะกอนได้ช้าหรือไม่ตกตะกอนค่ะ โดยสารที่ไม่ละลายน้ำนี้มักมีประจุไฟฟ้าที่ทำให้อนุภาคของสารนั้นกระจายตัวอยู่ในน้ำได้ โดยไม่รวมตัวกัน เมื่อสารส้มละลายน้ำจะเกิดเป็นไอออนค่ะ ที่ช่วยลดอำนาจประจุไฟฟ้าของสารเหล่านี้ทำให้อนุภาคของสารรวมตัวเป็นก้อนใหญ่และตกตะกอนได้ดีในที่สุดค่ะ นักเรียนสามารถทำการทดลองได้ด้วยตนเองง่ายๆที่บ้านได้นะคะ เด็กๆอาจจะเลือกสารที่เป็นของแข็งที่ไม่ละลายในน้ำ ตัวอย่างเช่น แป้งมัน แป้งข้าวโพด น้ำอบไทย ดินสอพอง เป็นต้นค่ะ
เด็กๆลองทำการทดลองกันได้ไหมคะ คุณครูจะอธิบายการทดลองให้นักเรียนฟังอีกครั้งนะคะ และให้เด็กๆลองทำการทดลองดู แล้วอย่าลืมถ่ายผลการทดลองส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง นักเรียนตั้งสารที่นักเรียนเลือกในการทดลองไว้นิ่งๆ สังเกตทุก ห้า นาทีจนครบ สามสิบ นาทีค่ะ ขั้นตอนที่สอง บันทึกผลทุกๆ ห้า นาทีจนครบ สามสิบ นาที โดยวาดภาพจากการสังเกตการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่สาม เขียนอธิบายลักษณะของสารจากการทดลองว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรค่ะ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ การตกตะกอน การตกตะกอนใช้แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสม โดยปล่อยให้ของแข็งตกตะกอนรวมกันที่ก้นภาชนะค่ะ การตกตะกอนเป็นวิธีการที่ใช้สำหรับแยกสารเนื้อผสมที่ประกอบด้วยของแข็งที่แขวนลอยอยู่ในของเหลว สารแขวนลอย สารเนื้อผสมที่สามารถมองเห็นอนุภาคของสารชนิดหนึ่ง หรือหลายชนิดลอยกระจายอยู่ในสารอีกชนิดหนึ่ง ที่เป็นตัวกลางมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ เมื่อตั้งทิ้งไว้จะตกตะกอนและสามารถแยกสารที่แขวนลอยอยู่ในสารเนื้อผสมได้ด้วยการรินออกค่ะ ตัวอย่างสารแขวนลอยนะคะ น้ำแป้งดิบ น้ำโคลน น้ำปูน และน้ำอบไทยเป็นต้นค่ะ การบ้านวันนี้ ให้นักเรียนทำการทดลองการแยกสารด้วยวิธีการตกตะกอนจากสารที่นักเรียนพบในชีวิตประจำวันค่ะ โดยให้นักเรียนดาวน์โหลดใบกิจกรรม ไม่ต้องทำในหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างการทำการบ้านให้นักเรียนได้ดูค่ะ ตัวอย่างการบ้านนะคะ สารที่นักเรียนเลือกน้ำโคลน จากนั้นให้นักเรียนวาดภาพจากสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นในแต่ละนาทีค่ะ เมื่อนักเรียนวาดภาพเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนคำอธิบาย ตัวอย่างเช่น นาทีที่ห้าเป็นของเหลวสีดำขุ่นเป็นต้นค่ะ ให้นักเรียนทำให้ครบจนถึง สามสิบ นาทีเลยนะคะ วิธีการส่งการบ้านนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพแนบไฟล์ ส่งมาที่แพลตฟอร์มของทางโรงเรียนได้เลยค่ะ ส่วนนักเรียนคนไหนไม่มีเครื่องปริ้น นักเรียนสามารถจดใส่กระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายภาพ แนบไฟล์ ส่งมาที่แพลตฟอร์มของทางโรงเรียนค่ะ ภายในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับบทเรียนที่คุณครูนำมาฝากกันในวันนี้ สนุกกันไหมคะ นักเรียนก็สามารถได้ความรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับการแยกสารเนื้อผสมอย่างง่าย ด้วยวิธีการตกตะกอนกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีข้อสงสัย หรือต้องการจะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ให้นักเรียนศึกษาจากใบความรู้ที่คุณครูแนบไว้ให้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเปิ้ลต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคาบเรียนต่อไปค่ะ บ๊ายบาย